มาถึงข่าวของเจนนี่ BLACKPINK นะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดเนี่ยเธอได้ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะ หลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตไม่จบนะคะที่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ หลังจากที่เพราะว่ามีอาการป่วยค่ะ กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ หลังสี่สาว BLACKPINK ได้ทำการแสดงคอนเสิร์ต World Tour ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย แล้วเจนนี่เนี่ยก็ได้เดินลงจากเวทีกลางคันค่ะ โดยสมาชิกที่เหลือก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่าเจนนี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ล่าสุดเจนนี่ก็ได้โพสต์ Instagram Story นะคะ แสดงความรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายที่ไม่สามารถแสดงคอนเสิร์ตได้จนจบ พร้อมกับขอขอบคุณที่แฟนๆ เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ หลังจากนี้เธอก็จะใช้เวลาพักฟื้นอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อกลับมาแสดงคอนเสิร์ตด้วยสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น แต่งานนี้เหล่าบลิงเนี่ยก็กังวลกับการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่ามีตารางงานแน่นมาก ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 จนเห็นความเหนื่อยล้าของทั้งสี่สาวแบบชัดเจนนะคะ พร้อมกับตั้งคำถามถึงค่าย YG เลยบอกว่าได้ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพของเหล่าศิลปินอย่างเพียงพอหรือไม่ค่ะ